สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำถนนกันนะครับ โอ้เล็ดลอดมาก้อนใหญ่ๆครับ เป็นถนน ส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาลูกรังมาเท แล้วก็เอาหินมาลงนะครับ ตอนนี้ก็เราวิ่งเป็นรูปร่างก่อน เขาต้องการความกว้างประมาณห้าเมตรนะครับ ความกว้างของถนน ตอนนี้เราก็ เตรียมไว้แค่คร่าวๆนะครับ ใช้ใบหน้าเกียร์กลับนะครับ แค่เรียบ ทีแรกเขากล่าวว่าจะเอาทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นร่องน้ำ หรือยังไงเนี่ยหรือจะเอาทางด้านขวา เป็นร่องน้ำนะครับเผื่อ น้ำฝน ตกลงมาจะได้ไม่ขังในพื้นที่นะครับบริเวณนี้ จะให้ อยู่ท้ายถนนนะครับ ใช้ใบหน้าเกียร์กลับนะครับต้องการความเรียบ ก็ทำได้เฉพาะวันจันทร์นะครับ ไม่ใช่ถือฤกษ์ถือยามนะครับเพราะว่าด้านซ้ายมือมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาจะหยุดวันจันทร์ มันฝุ่นมันจะเข้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็เลย แล้วก็บ้านข้างๆทางนี้ด้วยทางซ้ายมือนะครับก็เลย ต้องมาทำวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ใช้ผาน วางด้านชายถนนนะครับสงสัยดินจะไม่พอหรือเปล่า โอ้โหกระดอนเลยความแข็งนะครับ อือหือเขย่าทั้งคัน ถอยเหยียบด้านริมถนนนะครับชายคันถนนนี่ จะแน่นๆกลัวฝนตกมาเดี๋ยว ดินจะพังนะครับไม่แน่น วิ่งซ้ำอีกครั้งนะครับ ซ้ำอีกครั้งก็ยังไม่อยากจะเข้าเลย ดินก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ก็ไม่มีรถบดนะครับ ก็ไล่เหยียบเอา ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องการความสูงอีกนะครับ เดี๋ยวใช้ผานศาสตร์ขึ้นไป ก็ทางซ้ายก็มีถนนนะครับ ทางขวาก็มีถนนอีกโอ้โหพื้นนี้มีแต่ถนน เพราะเขาต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ไล่เหยียบเพื่อให้ดินแน่นนะครับ ตอนนี้ก็วางผานหลังมาอยู่นะครับ สาดดินขึ้นไปทางซ้ายมือเพื่อต้องการความสูงอีกนะครับ ก็หลายเที่ยวหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะถอยหลังเหยียบไปด้วยนะครับขากลับ นี่แสดงว่าไก่จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าใช้ ใบด้านหน้าเก็บข้างถนนแล้วนะครับข้างคันแล้ว ก็เดี๋ยวขากลับมาดูแล้วน่าจะ ใช้ผานสับอีกครั้งนะครับ อาจจะให้ทำเป็นร่องน้ำ นั่นแหละครับใช้ผานดึงดึงเอ่อดึงดินอีกครั้งนะครับเดี๋ยวสาดขึ้นไปทางซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ นี่มาแล้วครับ ก็ใช้ผานสับไม้เที่ยวนะครับ เพื่อเรียกความสูง ว่าทำไมไม่ใช้ใบด้านหน้ามัน มันช้านะครับจะใช้ใบด้านหน้า แต่ใช้ผานจะเร็วกว่านะครับ แต่ถ้ามันสูงจะจัดนี่ก็ใช้ใบด้านหน้าช่วยได้ เพราะว่าเวลารถวิ่งไปนี่มันจะถลายลงนะครับ นี่ถอยหลังเหยียบนะครับ ก็ยังคงใช้ผานหลังสับมาอีกครั้งนะครับ ก็ถอยหลังไล่เหยียบนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้ใบหน้าเกียร์ ถ้าความสูงได้แล้วนะครับ เริ่มมีเอียงเบาๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามันสูงแล้วไม่รถมันคุมไม่อยู่ก็ต้องใช้ใบหน้านะครับ เดี๋ยวรถมันจะถลายลง เหยียบด้านชายคันให้แน่นนะครับ ตอนนี้ใช้ใบด้านหน้าเกียร์เรียบแล้วนะครับ ความสูงน่าจะได้แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ เพราะว่าดูแล้วความสูงได้แล้วนะครับ นี่ก็ เกียร์เรียบแล้วก็แต่งด้านข้างนะครับท่านผู้ชม มีการเขย่า ไปเร็วเกินนะครับเขย่า อ่าเดี๋ยวจะวิ่งล่องชายถนนด้าน ขวามือนะครับที่ติดถนนนะครับวิ่งเป็นร่องเพื่อให้น้ำ อ่าข้างในพื้นที่นี้นะครับให้มันลงมาทางด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าทำท่อผ่ามาทางหน้าเราเนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้ครับถนนแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็พอดีเที่ยงพอดีกินข้าว
ที่ห่างจากถนนเนี่ยทำหมดเลย
เดี๋ยวก็วางโครงการใหม่นะครับ ถนนเสร็จเรียบร้อยไว้เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ
เอา ไม่ไม่ไม่ถึงหลัก